คุกกี้แม่
Cookies Mi วันนี้เราจะมาทำภารกิจส่ง Cookies Mi ขึ้นไป
แล้วมาคุกก็จะให้ไปกับตำรวจตู้
อวกาศ เราคิดว่าจะเอาอะไรใส่ไปกับจรวดบ้าง
Cookies Mi
Cookies Mi โอ้โห อร่อยไหม มันจะทำงานยังไงจะมีร่มชูชีพอันนี้ใช่ไหม
พอกดเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วเรากดปุ่มนี้เห็นไหมมันสอดขึ้นไปตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นไปแบบนี้มันก็หมุนเร็วๆแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา
ใช่
แบบนี้
โอเคก็คือเดี๋ยวพ่อลองเปิดของจริงนะเอาร่มชูชีพใส่ทุกคนเปิด
เฮ้ยเดี๋ยวจะให้มาหมุนมาคะละเมื่อทำไม
นี่สวิตช์เปิดอยู่ ปั๊บ นี่พอไฟแดงแล้วกดปุ่มเลยเตรียมปล่อยแล้วก็กดปุ่มปึ๊บ มันจะเริ่มหมุน
ปล่อยเลย
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย พอมันบินขึ้นไปปุ๊บถึงระดับนึงพอถึงระดับนึงแล้ว
ไปเลยพ่อ ว่ะ
นี่มันจะปล่อยร่มชูชีพออกมา แล้วก็ตกลงมา ที่ผืนก็ใส่นี่ Cookies Mi เข้าไปในนี้ ไม่รู้ว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่าเราจะลองนะเตรียมขนมก่อน
หนูสมบัติ
ละเอียดนะ ยังไม่ทันขึ้นไปซิไปเลย ว้าวได้แล้วแล้วเราก็เจาะดู
ตลกจัง
เฮ้ยเจ๋งเลยพอดีซัมเมอร์ตัดมา โหแต่เพราะว่ามันใหญ่แฮะลูกใส่นี้เข้าไปอีก โอเค
โทรศัพท์
กดปุ่มเปิดเดี๋ยวกดแล้วปล่อยมือเลยนะ
ไม่
ดูนะทุกคน จะปล่อยได้ไหม เฮ้ยแต่มันกระเด็นเลยอะขนมอะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ขนม
ก็ใส่สายไง
โอเคไฟไปเชือกเอาเชือกมาติด
เชือกเล็กๆหน่อยนะ
เฮ้ยพอได้นะพอใช้ได้นะพอใช้ได้นะ ดูนะว่าจะสำเร็จไหม นี่เราได้แบบนี้นะขนม
พ่อฝนตก ล้อเล่น เก่ <laughs> งก่อนนะ
<laughs> มันไม่ค่อยแน่นแล้วเราเล่นหลายครั้ง อุ้ย
ก็มันตกมันเยอะค่ะ
วู้บินไป ว้าวเฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยขอลองดู
ได้
เดี๋ยวเราไปเทสของจริงกัน
ได้ ดู โหคล้ายๆเหมือนจะฝนตกเลยอ่ะ เหมือนจะฝนตกเลยอ่ะพ่อ
อ่าฮะก็รีบเล่น
ก็ไม่ขยับเลยอ่ะมันนิ่งอ่ะ
อ่าฮะ
อยากกินก้อนเมฆกันเลยพูดถึงก้อนเมฆเนี่ย
เดี๋ยวเรารอลมตอนนี้ลมพัดแรงแล้วเดี๋ยวจรวดมันไปไกล
ยาภัยอ่ะพอวังพ่อโดนยางพารานะ
ทำไมถึงโดนยางพารา
เดี๋ยวมันจะเหนียวรองเท้า ไม่มีอะไรเกาะเท้าพ่อ
ไอ้ลูกตะกแตน นี่ กลัว <laughs> เป็นไงนะเท้ามัน
ก็ตกใจคิดว่ามัน
จักจี โอเคเพราะว่าลมนิ่งแล้วล่ะเราไม่รู้ว่าพ่อจะจับภาพทันไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
แต่เราจะได้กิน Cookies Mi ไหม ขอร้องนะให้กลับมา
เฮ้ยกลับมานะ
ขอร้องนะ จงกลับมาเถอะนะขอร้องสาธุ
ไป